วันนี้พวกเราชาวโปรเจกต์เกษตรอาสานะครับได้เดินทางมาที่จังหวัดจันทบุรีอีกครั้งหนึ่งโดยที่มาสวนของพี่ดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะนึกอยู่ว่านี่ไม่ได้กี่วันแล้วเนี่ยวัน
ท่านเขียนแล้วออกทุกช่อเลยก็บอก
ยี่สิบหกกุมภา
จะนำ
พี่ดำราตอนยี่สิบหกกุมภา
อืม
ยี่สิบหกกุมภาปลายเดือนกุมภา
ยี่สิบหกมีนาก็ได้หนึ่งเดือน
ครับหนึ่งหนึ่งเดือนกับอีกสิบสองวัน
ใส่สองลิตรเลยเพราะว่าเขาเขียนยี่สิบสี่สิบตอนดอกเราใส่ไปเต็มที่เลย ไม่ใบมันยังยังสงบอยู่เหมือนกันหมดยังไม่ค่อยถ้าโผล่ก็คือเริ่มเริ่มเหมือนกันหมดทุกต้นเลย
อะไรพี่ดำเห็นอย่างนี้ มันออกทุกกิ่งทุกช่อเหมือน
อ่าออกทุกช่อ
เนาะ ออกออกออกดูดีไหมพี่ในสายตาเราเนี่ยฮะ
ดี ดี
ถือว่าออกดีเนาะ
เพราะว่าคนที่เขาลาดก่อนของเขาอะสู้เราไม่ได้
ครับ อ๋อ
อ่าของเขาออกมาแบบว่า มันแบบไม่เป็นไม่เป็นแบบ ช่อแบบช่อสะเดาเงี้ยเขาจะ
อืม
เหมือนไม่ค่อยมีแรงเงี้ยมันจะโดดไปอันเดียวแล้วมันก็ มันไม่ค่อยอวบแบบเนี้ย
ออก อ่าออกแต่ช่อดอกมันไม่ใหญ่ พี่ใช้เจสโก้คิดนี่ อ่าล่วงหน้าอันนั้นก็คือบำรุงบำรุงใบเนาะบำรุงใบสร้างความสมบูรณ์ให้กับลำต้น
จ้า
ตอนนั้นฉีดกี่ครั้งพี่ถ้าเป็นตัวเจสโก้คิดนี่ฮะ
ฉีดไปครั้งเดียว
ฉีดครั้งเดียว
ไม่มีเวลาให้แล้ว
อ๋อ
พอใบเสมอแล้วก็เลยสะสมอาหารต่อ
เราก็ฉีดทุกประมาณสองอาทิตย์ครั้ง
จ้ะ
หลังจากล่าสารประมาณอาทิตย์หนึ่งไหมพี่ที่เราฉีดเลยฮะฉีดเปิดตาดอก
ไม่ไม่ถึงนะวันนี้ก็
แล้ว
ห้าวันก็ฉีดแล้ว
อ๋อหลังล่าสารห้าวันนี้พี่ดำฉีดเลย
ฉีดเลย
ใช้ เอ็กซ์ แอล Kidney อะเนาะฉีด
ใช้
อืม อ่าระยะเวลามันก็ประมาณกี่วันนะพี่ออก
ก็นี่มันเห็น
สองอาทิตย์ออกไหมฮะ
สองอาทิตย์เหรอไม่ออกอ่ะก็ประมาณสิบแปดสิบเก้าวันเริ่มเริ่มแตกแต่แต่จะเห็นชัดๆก็
นะ อ๋อ
ยี่สิบห้าวันยี่สิบหกวันนี้จะเห็นเห็นชัด
อ๋อ
ขึ้น
อันนี้เรามาวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลักษณะการออกดอกของมันพี่ตอนแรกใบมันจะเขียวเข้มเนาะทั้งต้นเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใบเขียวเข้ม
พอพอเราฉีดเปิดตาดอกมามันก็จะแทงแทงช่อแทงใบอ่อนออกมาก่อน
จ้ะ
แล้วก็ช่อดอกออกตามมาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ เนี่ยต้นนี้เหลือง
ครับอ๋อ
ใบมันโทรมแล้วพอพอออกช่อไม่อยากเชื่อเลยไหมใบเขียวแล้วก็ ออกดีทั้งต้นเลย
อ๋อต้นต้นนี้ที่เราถ่ายทำให้เห็นนี่คือเมื่อก่อนต้นโทรม
อ่า
นะครับ โทรมเนื่องจากดูแลหรือสารอาหารไม่ดีอะเนาะ
ค่ะ
อาจจะดินไม่ดีหรือต้นได้รับการบำรุงไม่ดี
ใช่
แต่ก็ใช้ผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสมาฉีดปรากฏว่าเขียวขึ้นแล้วก็ออกดอกแล้ว
ออกดอกดี
นะฮะ ออกดอกดีด้วย
ลุ้นตั้งนานนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ใจไม่ค่อยดีเลยมาดูมาดูวันเว้นวันวันเว้นวันตอนนี้ปล่อยสามวันดูบ้างดูที่จะเปลี่ยนแปลงบ้าง
อ่า
เนี่ยแปลงนี้ไอ้ต้นต้นที่ดกก็ออกนะ ต้นที่อาจารย์มาถ่ายอ่ะ
อ๋อ ต้นนี้อ่าฤดูที่แล้วถือว่าดกมาก
ดก
อ่าหลังจากเก็บเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็มาทำฤดูใหม่ ก็ถือว่าอ่าดอกก็ยังออกอยู่เหมือนเดิม
ออก
ครับ
จัดหนักบอกอาจารย์ใส่สองชุดเลยนะพันลิตรอ่ะ
สองชุดก็คือได้น้ำยาทั้งหมดสามลิตร
เนี่ยมันออกทุกช่อเลยเนี่ยเนี่ยดูช่อเล็กช่อน้อย
นะครับ น้ำยาสามลิตรต่อสอต่อ
เนี่ย
พัน
ต่อพันลิตร
พันลิตร
อ๋อ
เพราะปีที่แล้วได้ไปหกตันเจ็ดนะ
หกพันเจ็ดร้อยกิโล
แล้วถ้าออกอย่างนี้สงสัยจะเป็นสิบตัน
นะ
ก็นับนับไว้ก็ไม่
ครับ
อาจารย์ต้นแปลงนู้นนะต้นเล็กๆอ่ะได้ตั้งร้อยหกสิบโลอ่ะแปลงที่ถ่ายไปแปลงที่ได้ยี่สิบสี่ตันอ่ะ
อืม อ๋อครับ
ก็คนเขาเก็บมาฝั่งหนึ่งแปดสิบโลอีกฝั่งนึงยังไม่ได้เก็บอ่ะ ต้นเล็กยังได้ตั้งร้อยหกสิบโลนี้ต้นใหญ่
อืม
ด้วยไงมันก็ได้ด้วยอะดาวกินบอกว่าจะดกกว่าปีที่แล้วอีกอะ
อืม
ก็คาดว่าเนี่ยเดี๋ยวพอนั่นก็จะใส่ปุ๋ยอัดปุ๋ยเลย
ไม่ต้องมาถามแกหรอกแกอยู่ในใจแกรู้แล้ว แกรู้แล้ว
โอ้ยคิดคร่าวๆไว้แล้วหกสิบตันหมดเนี่ย
แกรู้แล้ว เพราะว่าอะไรวะเราคุยแค่สามคนเล่น
แปลง แปลง
เข้า
เนี่ยแปลงนู้นน่ะแปลงนู้นปีที่แล้วได้ยี่สิบห้าตันได้ยี่สิบหกตันเดี๋ยวปีนี้เอาสามสิบ
เออให้สามห้าเลยไม่ให้สามห้า
ๆคำตอบอยู่ในใจของแกแล้ว แกรู้แล้ว
อ้าวเรามีฮอร์โมนดีก็ต้องได้ดีขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
เนี่ยมันแทงแล้วเนี่ยแทงหมดแล้วทุกช่อเลยเนี่ย
จะบอกว่าใช้ฮอร์โมนอันนี้ฮอร์โมนตัวอื่นจับไม่เป็นเลยคุณวิ
ทำไมอะ
ฮะ
จับไม่ลงไม่มั่นใจแล้ว
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
<laughs> ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจแล้ว
ไม่มั่นใจ
ใช้ใช้โปรเจกต์อย่างเดียวเลย
ใช้ใช้อย่างเดียวเลย
อ่า ครับ
พอจะจับตัวนี้เอ๊ะมันจะมันจะ มันจะดีหรือเปล่า แต่คนเก็บอะนะคนเก็บบอกว่า สวย แล้วก็ไปบอกกับคนที่คุ้นเคยกันนะบอกว่าบ้านพี่ดำอะลำไยสวยทุกแปลงเลย
ฮะ อืม
เขาก็เอาไปเขาบอกว่าเอาฮอร์โมนมาให้ลังนึง อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็โทรมาอีกดำเอาฮอร์โมนให้อีกลังนึง
อ๋อ แล้วมาเอาไหม
เอาเอาไปสามเอาไปสามลังแล้วแล้วเขาก็ลำไยมาโชว์
อ๋อมาเอา อ๋อ
ก็ เออคือคนเก็บอ่ะเขาคุ้นกันแล้วเขาก็เขาเห็นว่าสวยจริงๆ จริงทุกปีลำไยไม่เคยได้ดีเลยนะปีที่แล้วเรามาเจอฮอร์โมนดีเห็นไหมได้ดีอีกนะ
เอ๊
อาจารย์ต้นนู้นใช่ไหมปีแล้ว
อ่า
แล้วปีนี้จะได้อีก
ดกเนี่ย
ใช่
เนี่ย
ฮะ
ต้นต้นนั้น
ปีนี้จะได้ไม่ได้
ปีนี้จะได้ดีกว่าเดิมอีก
จะได้ไม่ได้ก็เห็นดอกแล้วเนี่ยไม่ต้องบอกเลย
อืมได้ดีกว่าเดิมอีกต้องบอกอย่างนี้จะได้
ต้นนายกก็ดกไม่ใช่เหรออาจารย์ต้นนู้นเนี่ย
ฮะ
ริมนู้นก็ดกนะ
ดกหมดเลยแต่ปีที่แล้วเนี่ยออกไม่ทุกต้น
ปีที่แล้วนะต้นนู้นนะต้นก็ดก
ลำไยออกไม่ทุกต้นนะปีที่แล้วอ่ะ ปีนี้ออก เกือบทุกต้นเลยแล้วมีอยู่ต้นหนึ่งต้นใหญ่เมื่อปีที่แล้วไม่ออกตอนนี้เป็นช่อสะเดาออกมาเลย ไม่ได้โม้
อืม
เอา
จัดหนักวินี่
ปีนี้จัดหนักจัดหนัก
ปีปีนี้ ปีนี้จัดหนักจากมาหกขวดนะ มาโดนหลอกมาหกขวดอ่ะ ตอนนี้ต้องสั่งมาทิ้งตั้งเท่าไหร่อ่ะ
จัดหนักเลย
เอาอีกแล้ว
บอกว่าหาว่าเราหลอกอ่ะ
จาก ไม่หลอกเขาเรียกว่าหลอกให้ได้ดีให้หลอกเถอะพี่
อ่าก็บอกว่าไม่โดนหลอกก็จะได้ไหมล่ะ
<laughs> หลอก หลอกแล้วให้ได้ดีให้เราให้พวกเราหลอกเถอะ
คนที่ คนที่ไม่โดนหลอกอะนะ
อืม
เออแล้วเรามาใช้ทีหลังอะเขาเรียกว่าไง
ครับ